มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเราเองก็ได้เปิดแบรนด์ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าเออดีที่สยามเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะเป็น hub ของเอ่อผู้ประกอบการของประเทศไทยทำให้แบรนด์ไทยหลายแบรนด์เนี่ยก็มีโอกาสได้แจ้งเกิดที่นี่ แล้วก็ได้เติบโตที่นี่ครับ
ค่ะ
ก็ดีใจกับประเทศไทยแล้วก็สยามเซ็นเตอร์ด้วยครับ
แสดงว่าเราคุ้นชินกับสยามเซ็นเตอร์เป็นอย่างดี
ครับผม
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษครับพี่ต๋องค่ะ
โซนไหนอ่ะคือจริงๆชอบหมดเลยอ่ะชอบแบบไลฟ์สไตล์ชอบเสื้อผ้าแฟชั่นของไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่สยามเซ็นเตอร์เราจะเห็นว่ามันมีหลายๆช็อปที่เป็นของดีไซเนอร์ไทยโดยเฉพาะเท่านั้นที่มีที่นี่นะครับผมแล้วก็มีหลายๆช็อปที่มีสินค้าแค่
อ่า
Exclusive สยามเซ็นเตอร์
ค่ะ
ถึงได้มีอ่า Absolute สยามเกิดขึ้นมาด้วยตรงนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้ำหอมดีๆนี่อยู่โซนไหนครับพี่ต๋อง
น้ำหอมไอดีก็ต้องอยู่โซนของสยามเซ็นเตอร์นี่แหละฮะก็จะมีกระจายกันตามป๊อปตามบูธต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วรวมรวมถึงที่
เออ
Absolute สยามของสยามเซเล็กด้วยนะครับ ก็จะมีแบบมีเอาแบรนด์ต่างๆ มา มามาวางจำหน่ายในของสยามครับผม
ถามพี่ต๋องนิดนึงค่ะว่า อยู่กับสยามเซ็นเตอร์มานาน
ต่อมาเพิ่งเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมลาโลมากับสยามเซ็นเตอร์ไปเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาครับผมตอนนี้ก็เปิดตัวไปได้เดือนหนึ่งละครบหนึ่งหนึ่งเดือนพอดีครับผม
แต่เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆขอบคุณมากเพราะว่าเดือนที่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก สินค้าที่เราสต็อกไว้สำหรับการเปิดตัวก็หมด อ่าก็ต้องเอาสต็อกออนไลน์มาจำหน่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ด้วยที่แบบทั้งช่วยเรื่องของประชาสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของพื้นที่แล้วเรา เราเอื้อเฟื้อเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณเอ่อทุกๆคนด้วยที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แบบ มาอุดหนุนรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็เราเห็นว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของสยามเซ็นเตอร์ไม่ใช่แค่คนไทยเราเกินครึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ เราก็เห็นว่าเอ้ยเราสามารถที่จะส่งต่อความเป็นไทย หรือ product สินค้าบริการของไทยเนี่ย ให้กับชาวต่างชาติได้อะไรเงี้ยครับผม
ธุรกิจน้ำหอมเราเป็นไงบ้างคะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเออถ้าสมมติว่าถ้าหมดต้องผลิตใหม่
ใช่ครับตอนนี้ก็ สั่งผลิตล็อตต่อไปแล้วครับก็จะถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กลิ่นไหนมันฮิตเป็นพิเศษหรือว่าหมดเร็วบ้าง
มัน
เอ่อจริงๆหมดพอๆกันเลยฮะแต่ว่ามีกลิ่นที่ทุกคนเรียกร้องคือกลิ่นสยามมอร่าคือเป็นกลิ่นที่ผมมาทำขึ้นมาปรุงที่แรกปรุงขึ้นมาเพื่อแจกฟรีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นแต่เป็นกลิ่นที่ทุกคนถามหาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยวางแผนที่จะทำการปรุงสยามมอร่าขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบ signature ของแบรนด์ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
มันนานไปหรือเปล่าคะแบบว่าทิ้งช่วงแบบว่าหายไปอะไรเงี้ยกับการผลิตอ่ะ
ระหว่างนี้ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบ ยังเหลือ product บ้างเล็กหน่อยแบบค่อยๆทยอยออกอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากล็อตสองเป็นต้นไปก็จะมีมีอาจจะต้องมีพื้นที่ถาวรให้แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วธุรกิจปังขนาดนี้เตรียมมีธุรกิจตัวต่อไปหรือ อะไรยังไงไหม
ตอนนี้ก็ถ้าโฟกัสแบรนด์ก็จะมีธุรกิจน้ำหอมเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็จะมีแบบทำงานกับทักก้าทำงานกับสมาคมนักแสดงแล้วก็ทำงานการแสดงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เห็นแบบว่าชอบปลูกผักหรืออะไรใน story เออมันมาอะไรตรงนี้ยังไงคะ
ใช่ครับ ก็ก็ชอบแบบชอบดูแลตัวเองชอบแบบเออเรารู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนแบบหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออพื้นที่บ้านเรามันมีแบบพื้นที่สวนเล็กๆอยู่ก็เลยปลูกผักกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็นความชื่นชอบ
ใช่ส่วนตัวเลยฮะ
ผักเยอะไหมคะตอนที่บ้าน
ครบทุกอย่างเลยฮะตอนนี้
เราอยากจะแบบปลูกอะไรแบบที่มันใหญ่ๆบ้างไหมพี่
อยากครับแต่ก็ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนแบรนด์ลาโลมาด้วยครับเราจะได้มีตังค์ไปซื้อบ้านใหม่
ก็คือตอนนี้ก็คือแบบสบายสบายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหมดเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะงั้นอัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรยังไงให้ติดตามบ้าง
ครับก็ขอฝากต่องด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีแบรนด์ลาโลมาอยู่นะครับตอนมีช่องทางจำหน่ายออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับผมแล้วก็งานของฝั่งทักก้าด้วยที่ทำกับอนุกรรมการ Soft Power แล้วก็งานของฝั่งสมาคมนักแสดงรวมถึงงานการแสดงของผมที่ก็ตอนนี้ก็มี เตรียมตัวอยู่บ้างแล้วอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มันจะมีให้ได้ดูเร็วๆนี้ไหมต่อ
ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้าเริ่มถ่ายทำแต่ได้ดูเมื่อไหร่ก็ยังแล้วแต่
ปีหน้า
production เขาอีกทีนึงอะไร
spoil ได้ไหมว่าเป็นแบบโปรเจกต์แบบไหนอะไร
เป็นโปรเจกต์เออเป็นอ่าเป็นภาพยนตร์ครับใช่ใช่
ภาพยนตร์ เกี่ยวกับอะไร
ยังบอกไม่ได้เลยเพราะเขายังไม่บอกผมเลย
อ๋อ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ <laughs> ใช่ฮะ
อ่าได้เจอกันแน่เนาะโอเค
โอ้ ครับผม ครับขอบคุณมากครับครับ